ยังเสียตังค์กับ fat burner ที่ไม่ได้ช่วยคุณอยู่หรือเปล่า นี่คืออาหารเสริม สาม อย่างที่ฉันแนะนำถ้าเป้าหมายของคุณคือการลดไขมัน การลดไขมันเริ่มจากนิสัยของคุณ คือการออกกำลังกายจำนวนก้าวการนอน และโภชนาการ แต่อาหารเสริมที่ถูกต้องสามารถ support ขบวนการของคุณได้ และช่วยให้คุณสม่ำเสมอ และนี่คือ สาม อย่างที่ตัวฉาเองทานทุกวัน อย่างแรกคือ magnesium glycinate อันนี้เป็นตัวเปลี่ยนเกมสำหรับการนอนหลับที่ดีขึ้น ความเครียดที่น้อยลง และการฟื้นตัวที่ดีขึ้น ถ้าคุณประสบปัญหากับการรู้สึกสงบก่อนนอน หรือว่าตื่นมาแล้วรู้สึกนอนไม่เต็มอิ่ม อันนี้สำหรับคุณเลยค่ะ และสิ่งที่ สอง คือ creatine และไม่ค่ะ มันไม่ใช่แค่สำหรับ bodybuilders creatine ช่วยเรื่องความแข็งแรง performance และช่วย maintain กล้ามเนื้อ lean เมื่ออยู่ในภาวะ calorie deficit แนะนำให้ทาน ห้า กรัมต่อวัน และสุดท้ายคือ protein powder ถึงแม้จะไม่จำเป็นผู้หญิงหลายคนทานไม่ถึงเป้าหมายโปรตีนของตัวเอง protein powder เป็นวิธีที่ง่ายมากที่ทำให้คุณรู้สึกอิ่ม ฟื้นตัวดี และ maintain กล้ามเนื้อระหว่างลดไขมัน สิ่งพวกนี้ไม่ใช่เวทมนต์ แต่มันช่วย support ผลลัพธ์ถ้าเกิดพื้นฐานของคุณแข็งแรงค่ะ ถ้าเกิดคุณมีคำถามเกี่ยวกับอาหารเสริมอื่นๆ หรือว่าอยากให้เรารีวิวอาหารเสริมอื่นๆ สามารถคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ได้เลยค่ะ